ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาเริ่มขึ้นในตอนต้นกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ฉันมิตรบนรากฐานแห่งเสรีภาพและความเสมอภาคระหว่างประเทศทั้งสอง ด้วยเหตุนี้พ่อค้าและมิชชันนารีชาวอเมริกันจึงได้รับการต้อนรับอย่างดียิ่งจากไทยในฐานะของมิตรประเทศ ประเทศทั้งสองของเรามีสัมพันธภาพกันมาอย่างดีที่สุด เริ่มด้วยพวกมิชชันนารีของท่านได้ไปยังประเทศของข้าพเจ้า และทำประโยชน์กับประชาชนของเราในด้านการแพทย์สมัยใหม่ และในด้านความรู้ทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ด้วย ความสัมพันธ์นี้ทำให้เกิดสัมพันธภาพที่เป็นทางการขึ้น แล้วก็มีสนธิสัญญาระหว่างประเทศทั้งสองขึ้น แม้ว่าสัมพันธภาพอันดีระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาได้ก่อตัวขึ้นจากผลงานของคณะมิชชันนารี และด้วยสัญญาทางพระราชไมตรีและการค้า แต่สำหรับประชาชนชาวอเมริกันทั่วไปนั้น แทบไม่รู้จักเรื่องราวและวิถีชีวิตของชาวไทยเลย จนกระทั่งการเสด็จพระราชดำเนินไปเยือนสหรัฐอเมริกาของพระมหากษัตริย์และสมเด็จพระบรมราชินีนาถจากประเทศไทยในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ได้ทำให้ชาวอเมริกันทั้งประเทศจับตามองด้วยความสนใจอย่างยิ่ง สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินถึงฮาวายเป็นรัฐแรก เนื่องจากฮาวายตั้งอยู่กึ่งกลางมหาสมุทรแปซิฟิก จึงได้รับฉายาว่าชุมทางแปซิฟิก แผ่นดินที่ผู้คนทั้งจากสองฝั่งมหาสมุทรหลั่งไหลเข้ามาตั้งถิ่นฐาน สิ่งนี้เป็นความพิเศษของฮาวายที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเล็งเห็น และทรงหยิบยกมาชื่นชมด้วยพระปรีชาญาณยิ่ง ดังที่ได้มีพระราชดำรัสในรัฐสภาฮาวาย ความตอนหนึ่งว่า ฮาวายเป็นศูนย์กลางที่สำคัญยิ่ง ตั้งอยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งเชื่อมประชาชนของสหรัฐอเมริกากับประชาชนของประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มรดกทางเชื้อชาติและวัฒนธรรม ซึ่งส่วนมากมีกำเนิดในเอเชีย สามารถช่วยให้เกิดความเข้าใจ และส่งเสริมมิตรภาพให้มีอยู่ตลอดไประหว่างชาติของเรา ท่านสามารถทำหน้าที่เป็นผู้อธิบาย ขนบธรรมเนียม และสถาบันของเราได้ ในขณะที่อาจจะมีบางคนซึ่งยังไม่เข้าใจง่ายนัก การมอบมาลัยดอกไม้แก่ผู้มาเยือน เป็นประเพณีการต้อนรับแขกของชาวฮาวาย และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงทราบธรรมเนียมนี้เป็นอย่างดี ดังที่ได้มีพระราชดำรัสว่า การต้อนรับอันอุ่นหนาฝาคั่งของฮาวายนั่นเอง ซึ่งสำคัญที่สุด เพียงแต่เราเพิ่งลงจากเครื่องบินเท่านั้น ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดียิ่ง เช่นพวงมาลัยนี้ ซึ่งคล้ายกับของประเทศไทยอย่างมาก ที่เรามักจะให้แก่บุคคลที่เราชอบพอ ซึ่งข้าพเจ้าก็มีติดมือมาด้วยจากกรุงเทพพวงหนึ่ง ข้าพเจ้าขอมอบให้แก่ท่านผู้ว่าการรัฐ พระราชไมตรีที่ทรงมอบให้แก่ชาวฮาวาย ด้วยความเอาพระราชหฤทัยใส่อย่างลึกซึ้ง ถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของผู้คนที่เสด็จพระราชดำเนินเยือน ได้เพิ่มพูนความประทับใจแก่ชาวอเมริกันเป็นอย่างยิ่ง สื่อมวลชนและประชาชนต่างกล่าวขวัญด้วยความชื่นชม ทั้งพระราชจริยวัตรและพระอัจฉริยภาพที่แฝงอยู่ในพระราชดำรัสทุกครั้งที่ได้พระราชทานในโอกาสต่างๆ ตลอดเวลาสี่วันที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในฮาวาย ก่อนที่จะเสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังนครลอสแองเจลิส